พ่อเป็นคนสร้าง ลูกเป็นคนสู้ จนฮอดจุดหมาย แอบนอน มาถึงเส้นชัย แล้วพ่อบอก
สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของพ่อหัวหน้าวงหรือบอสโจนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คน FC สาวน้อย FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง มาเว้าเรื่องราวของบอสโจนะคะพี่น้อง ให้บอกว่ามาถึงตรงนี้นะคะพี่น้อง วัดได้ว่าพอเพื่อนพ้องน้องพี่ สู่ผู้สู่คนในวงการหมอลำ เพิ่นเองสนับสนุนบอสโจแบบ 100% เลยนะคะพี่น้อง ถือว่าได้รับการตอบรับจากพี่ๆ น้องๆ ในวงการแวดวงของนักแสดงหมอร้องหมอลำนะคะพี่น้อง ในวงของศิลปินนะคะพี่น้อง คือมันเป็นจั่งซี้พี่น้องนะคะพี่น้อง ก่อนหน้านี้บอสโจเองเพิ่นเองก็ยังคงมีความตั้งใจสูงในกรณีที่เพิ่นอยากจะเป็นผู้ที่สร้างหนังนะคะพี่น้อง ลาวไปออกรายการโต๊ะหนูแหม่มนะคะพี่น้อง ลาวบอกว่าที่ลาวได้มาตั้งใจ ตั้งใจตั้งแต่น้อย ตั้งใจอยากสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ลาวบอกว่าเวลาไปเบิ่งหนังสมัยแต่กี้เป็นหนังกลางแปลง แสดงแต่มีหนังแต่ละเทื่อนี่มาฉายนี่ก็ประมาณสามสี่เรื่อง บอสโจลาวก็สิเป็นผู้น้อยกว่าหมู่นะคะ พี่น้องนำกันสี่คน ก็บ่รู้ว่าเพิ่นไปเบิ่งจักคนนะคะพี่น้อง คันไปเบิ่งหนังยามใดนี่สิได้เบิ่งแต่เรื่องแรก แล้วก็หลับไป บัดหาสิกลับเนี่ย พี่ชายทั้งหลายเพิ่นก็สิเอิ้นเอาน้อง <laughs> พี่น้อง พอแต่เอิ้นเอาบอสโจลุกขึ้นมาเท่านั้นล่ะพี่น้อง ลาวสิเห็นโตหนังสือมันเรียงสไลด์สไลด์ บัดสิจบแม่นพี่น้อง บัดสิจบลาวก็สิอ่านเด้ เรียงสไลด์ขึ้นมาก็สิมีผู้อำนวยการสร้างโดย แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ตรงนั้นล่ะ ตรงนั้นล่ะพี่น้อง ตรงที่เฮ็ดให้ลาวเกิดเก็ตไอเดีย เกิดความรู้สึกว่าอยากจะสร้างหนัง พี่น้อง มีตั้งแต่น้อยๆ พุ้นเด้ นี่คือสิ่งที่ลาวเพิ่งเว้าบ่เปิดเผยอยู่ไสเลยนะคะ ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ของบอสโจ ไปเบิ่งหนังยามใดก็สิเป็นแบบนั้นว่าซั่น ได้เบิ่งเรื่องแรกเทื่อเดียว หนังเรื่อง มันมีสี่เรื่องสิได้เบิ่งเรื่องเดียว แต่ว่าบัดสิกลับสิได้เห็นตอนมันไหลขึ้นมาแล้วตัวหนังสือน่ะ ลาวก็สิเห็นผู้อำนวยการสร้างทุกครั้งพี่น้อง บาดนี้ก็เลยเฮ็ดให้ลาวเกิดแรงบันดาลใจ ได้เก็บสะสม เก็บอยู่ใน เอิ้นว่าอยู่ในจิตใต้สำนึกเลยล่ะนะคะพี่น้อง เพราะว่าอยากสร้างหนัง และในที่สุดก็คือลาวบอกว่าลาวสำเร็จสมหวังพี่น้อง ถือว่าเป็นสิ่งที่ผู้ชายคนหนึ่งภาคภูมิใจ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง จนลาวได้โพสต์บอกว่าคิดฮอดพ่อเด้ คิดฮอดแม่เด้นะคะพี่น้อง พ่อแม่เป็นผู้สร้าง จนผมได้มาสร้างหนังคายอ้อ แล้วบ่คิดว่าสิมีคนฮัก คนศรัทธา คนซัพพอร์ตหลายปานนี้นะคะ มาอีกแล้ว ทักมาหาผมได้เลยเด้อครับ ผมจะส่งสติกเกอร์ให้ถึงบ้านเลย นั่นก็คือพ่อๆ พี่ๆ น้องๆ จากทางรถแห่พี่น้อง รถแห่นี่ก็คือเพิ่นมี เอิ้นว่าเพิ่นอยู่ในส่วนของแวดวงของเพลง ของหมอร้องหมอลำอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผมจะส่งสติกเกอร์ให้ถึงบ้านเลย ขอให้คายอ้อคุ้มครองรถแห่ทุกคันที่ ทุกคันครับนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองทุกๆ คนครับ เด้อครับ นี่คือโพสต์แรกของลาวพี่น้อง หลังจากนั้นมาพี่น้อง บาดนี้จักว่ามาแต่ไสแน่พี่น้อง ติดต่อสอบถามเข้ามานะคะพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง ขอขอบพระคุณรถแห่คันใหญ่เลย ว่าซั่น บาดนี้พี่น้อง มาเป็นชุดนะคะพี่น้อง พร้อมที่จะติดสติกเกอร์คายอ้อ เดี๋ยวผมจะส่งให้ถึงบ้านเลยครับ ขอให้คายอ้อคุ้มครองเฮงๆ ปังๆ เงินทองไหลมาเทมาสู่ผู้สู่คนสู่คัน คันใหญ่ก็มาพี่น้อง นี่คือภาพที่ลาวลงมา นั่นคือเขาเจ้าก็สิส่งภาพมาให้เบิ่งแม่นบ่ล่ะ ว่าเพิ่นมีรถแห่คันนี้เด้อ ชื่อนี้เด้อ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง มากันเป็นชุดนะคะพี่น้อง เดิกๆ ก็มาอีกว่าซั่นว่าพี่น้อง มาเรื่อยๆ แหมค่ะ นะคะ บอกเลยว่าทุกพื้นที่ต้องมีคายอ้อ นี่คือสิ่งที่ลาวโพสต์มา ขอขอบพระคุณรถแห่ทุกคันที่พร้อมจะติดสติกเกอร์คายอ้อ ผมไม่ขอลืมพระคุณ ขอให้คายอ้อคุ้มครองเฮงๆ ปังๆ เจ้าภาพไหลมาเทมาพี่น้อง มาสามชุดแล้วพี่น้อง ให้บอกว่าที่ลาวลงก็คือลงแม่นบ่ล่ะพี่น้อง อันบ่ได้ลงก็มี แม่นบ่ล่ะ อันนี้คือบอกว่าสุดยอดอีหลีนะคะ จนในที่สุดนะคะพี่น้อง ลาวเลยมาโพสต์ว่า ถ้าหนังคายอ้อปัง ผมจะไม่ลืมพระคุณท่านที่เคยซัพพอร์ตผมนะคะ พี่น้อง บอสโจลาวเป็นคนกึ่งสมัยใหม่ กึ่งโบราณเด้อ ลาวเว้าไว้จั่งใดเป็นจั่งซั้นพี่น้อง ถ้าหากว่าเป็นจั่งใดแบบใดมา ลาวพร้อมซอยเหลือหมดซุแนวนะคะพี่น้องเนาะ ส่วนเสี่ยนนท์นะคะพี่น้องก็บอก โอ้ย สะออน สะออนน้ำใจพี่น้องรถแห่ว่าซั่น ทักมาขอสติกเกอร์กับบอสโจเนาะ ถ้าบอกว่ามา ถ้าบอกว่าได้จ้างนะคะพี่น้อง บอกเลยว่าคงเป็นเงินหลักล้านเลยทีเดียวนะคะ นี่คือเสี่ยนนท์เพิ่นได้ลงมานะคะพี่น้อง ให้บอกว่ากราบหัวใจเลยครับ เสี่ยนนท์ก็ถือว่าผู้ร่วมสร้าง เสี่ยนนท์ก็ถือว่าเป็นหุ้นส่วนผู้หนึ่งกับบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดนะคะพี่น้อง บาดนี้ลาวเลยโพสต์ว่าจั่งซี้พี่น้อง วันที่ 26 พฤษภาคมนี้นะคะพี่น้อง เวลา 16 นาฬิกา เพิ่นจะปล่อยเด้อพี่น้องเด้อ 4 โมงแลง เพิ่นจะปล่อยโปสเตอร์คายอ้อ หน้าบอกว่าเวอร์ชั่นแรกนะคะ พี่น้องเวอร์ชั่นแรกที่จะ ถือว่าจะเอาไปลงหน้าโรงหนังเห็นไหมพี่น้องนะคะ เป็นรูปแบบอย่างเป็นทางการนะคะ พี่น้อง ในสื่อของเขาไปเบิ่งได้ในสื่อของเมเจอร์นะคะ พี่น้องแล้วก็ในสื่อของ SF นะคะ พี่น้อง ทุกช่องทางเตรียมไปชมเตรียมไปแชร์นะคะ พี่น้องให้ได้เลยเด้อครับ วันที่ 29 พร้อมที่จะปล่อยตัวอย่างอย่างเป็นทางการก็คือ วันที่ 29 พฤษภาคมเพิ่นจะปล่อยเทรลเลอร์แรกนะคะ พี่น้อง ส่วนวันที่ 26 นี่เพิ่นจะปล่อย เอิ้นว่าเป็นทีเซอร์นะคะ พี่น้องโอ้เป็นโปสเตอร์ภาพยนตร์สิเอาไปลงสู่จอแล้วเด้พี่น้องสิเอาไปลงสู่เมเจอร์ และ SF ทุกช่องทางถ้าเขาไป แชร์เข้าไปคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะถ้าบอกว่าติดหนึ่งมาแรงนั่นหมายความว่าคนเขาไปเบิ่งหลายนะคะ พี่น้องซอยกันแชร์เด้อพี่น้องเด้อนะคะสำหรับท่านใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้กะนำเรื่องเล่าของบอสโจนะคะ ให้บอกว่าแสดงความยินดีกับเรานะคะ นี่คือสิ่งที่เรา คิดไว้ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่สำเร็จเกินกว่า 100%ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ พี่น้องรออีกมือเดียวก็คือวันที่ 17 พฤษภาคม มือที่หนังลงสู่จอนั่นเองนะคะ พี่น้องดันๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสู่ผู้สุคนที่เขามารับชมนะคะเฮงๆปังๆสู่ผู้สุคนจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ